เบิงเบิงเบิงพี่น้อง เบิงบรรยากาศของวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บรรยากาศอาณาทางสิไปเก็บเห็ด วันเสาร์ตอนเช้าขณะนี้เก้าโมงเช้าพี่น้อง เก้าโมงเช้าสิพากันไปเก็บเห็ด ฝนก็ตกแห้งแห้งตกมาเบิดคืนแล้ว แต่ว่ากันสิพากันลุยป่าพาพี่น้องไปลุยนำกันเนาะมื้อนี้เนาะว่ามันสิได้จักดอกบ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยวันนี้คือไปเสี่ยงดวงนะคะเออไปเก็บเห็ดนี่ก็แบบเฮาไปเสี่ยงดวงนั่นล่ะดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็จอด <laughs> โอ้ยเนาะล่ะก็ได้พี่น้องเอ้ยเห็นไหมคะว่าอันมนต์เสน่ห์ของป่าเห็ดนี่มันรุนแรง <laughs> รุนแรงนั่นแน่นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอันในป่าอันอ่าไปลุ้นกันเนาะจ้ะพี่น้อง กางร่มเก็บเห็ดพี่น้อง กางร่ม เมืองพระเอกเพิ่นก็ใส่เสื้อกันฝน สีเหลืองอลามงามตา <laughs> เข้ามาในป่าได้อันเครื่องชั่วโมงเลยเด้อบ่ทันเห็นจักดอก เมื่อเช้าชวนเพื่อนๆก็บ่มีไผมาพี่น้อง เพราะว่าอากาศบ่ดีหนาวแล้วก็ลมแล้วก็ฝน ก็สองเฒ่าก็มา กันสองเฒ่าตามเคย <laughs> ไม่มีอุปสรรคใดๆ ขอให้ได้เห็ดก็พอ แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เห็นนางน้อยดอกหนึ่งปะ นี่ เออ ดอกหนึ่งเนาะ เดินมาได้อะนะ สี่สิบนาทีล่ะพี่น้อง นี่ เห็นดอกแรกนี่เห็นบ่ ตรงนี้จ้ะ นี่เด้อ อ้าว มาเชื้อจัดการไปเลยจ้า <laughs> ในวันฝนตกพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยดอกใหญ่เก็บเรียบ <laughs> อ่าดอกที่สอง ดอกที่สอง ดอกเล็กดอกใหญ่เอาให้เรียบ <laughs> อ้าวจัดไปจ้า เออเอากะไหน เออกะขากะงามอยู่ได้ล่ะ กะขาตุ๋ยงามอยู่โอ้ขาตุ๋ยอยู่ได้ปะ หัด โอ้ยบัดเฮ็ดละอยากได้แต่ขาตุยตุย มัดคนละอยากได้แต่ขาเรียวเรียวโอ้ยคนเฮานี่ก็ได้ นั่น คันเวลาเราเจอดอกหนึ่งแล้ว ในอันน่ะรอบบริเวณมันก็ต้องมีอีกดอกสองดอก เราต้องหาดีๆพี่น้อง อันนี้มันเป็นแบบว่าเขาอยู่แบบเป็นกลุ่มกันน่ะนะ เจออีกนางหนึ่งพี่น้อง อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่นางหนึ่งอยู่นี่จ้ะ นี่นางอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นบ่ ตรงนี้เด้อจ้ะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ พระเอกเพิ่นได้ดอกน้อยดอกหนึ่งเบื้องนั้น ฝนกะตกบ่เซาเด้นี่พี่น้อง รินมาตลอด เพราะว่ามื้อนี้หั่น กรมอุตุนิยมบอกแล้วเด้ว่าฝนจะตกเบิดมื้อ อ่า เป็นตาฮักกะโด อ้าวใส่เบิ่งคุณพ่อ เป็นตาฮักกะดอคุณพ่อ นั่นแน่ วันนี้เป็นวันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์เนาะจ้ะ วันเสาร์วันที่เท่าใดเนาะมื้อนี้ วันที่เอ่อหนึ่งสองสามวันที่สี่วันที่สี่ วันที่สี่ October วันที่สี่เอ้อ November ขอโทษ วันที่สี่เดือนสิบเอ็ดเนาะ อ่า ไอดานี่ลงคลิปนี่ใหม่ตลอดพี่น้องบ่มีถ่ายค้างไว้เด้อจ้ะ ใหม่ใหม่ตลอด อ่าฝนตกแดดออกก็ไปพี่น้อง <laughs> ป๊าด อันนี้แม่นบ่นี่กุนแม่นบ่นี่นะ สองดอกบักใหญ่นี่แม่นเพิ่นบ่นอเดี๋ยวดูนะคะ นี่ดอกนี่ดอกหนึ่ง เบิ่งบ่วงแล้วบ่แม่นเด้นี่แล้วคือบ่มีบ่วง แม่นบ่ป่า
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออ <laughs> เออแม่นอยู่พี่น้อง อันนี้เบิ่งบ่วงแล้วนานแล้วมีวงแหวน แล้วมีวงแหวนแม่นละ ป๊าด อันนี้ก็เอาไปตำแจ่วคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง อ่า ได้เฮ็ดหยังเฮาก็เอาว่าแต่มันกินได้เนาะจ้ะ คุณแม่นได้หลายดอกแล้วมื้อนี้ คุณแมนเยอะจริงๆ พี่น้อง อยู่นี่จ้างามๆ โอ้นางใหญ่นางเฒ่าแล้วก็ เยอะแยะบ่มีคนมาเก็บ นี่ดูนะคะ นี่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  นี่สองดอกบานพะเริ่มเทิมหั่น หั่น ตัวนั้นหั่นเฮาบ่เอามันเฒ่ามันเฒ่าไป เฒ่าหลายเฮาก็บ่เอาพี่น้อง เห็นบ่ โบเลแดง เออโบเลแดงก็งามอยู่เด้อจ้า งามแล้วก็แกงแซ่บคือเก่า ก็พอได้แกงอีกตามเคยพี่น้อง ตามเคยนะคะ กะในมื้อฝนตกแบบนี้ก็ happy อยู่เดะล่ะ ได้นิดได้หน่อยก็ happy อยู่พี่น้อง <laughs> แก้มแดงปากแดงแต่กินไม่ได้ตัวนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้นี่งามซื่อๆแต่เฮาบ่กินเพิ่น วันนี้ปีแป๊บหนึ่ง ตัวนี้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 เพิ่นก็กินไม่ได้พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ต่อไปต่อไปนั่นตัวนั้นกินได้ กินได้อ่ะพระเอกเอาไปเบิ่ง เห็นบ่ คันสีแดงๆปากแดงๆล่ะก็ไว้ใจไม่ได้ <laughs> เอออันอันนี้หน้าตาบ่งามแต่ก็โอเคกินได้นะคะ บ่ต้องปากแดงบ่ต้องแก้มแดง <laughs> มีอีกดอกหนึ่งด้านนู้นจ้ะเดี๋ยวเด้อ อันนี้เพิ่นได้อันนี้เป็นเฮ็ดแซบละเนาะ และอีกด้านหนึ่งนั่น เอาเสียมกับตะกร้าวางไว้แล้วเดี๋ยวเดินไปดูนะคะ ตัวนี้จ้า โบเลสีแดง กินแซ่บตัวนี้ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่นางเกิดอยู่นี่เด้อ นางเกิดอยู่ในงาใหม่นี่พอดีเลยเดี๋ยวนะคะนี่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  โอ้ นางถืองาใหม่หนีบไปนางจ้อยๆอันอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ้าวไปไปมามาในวันที่ฝนตกก็ได้เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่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 ดอกนี้ดอกนี้ เดี๋ยวเด้อจ้ะโอ้ยไม่หยังนี่โอ้ย ตกกระจาย มันมีอันหอย
Très bien.
นี่เห็นปะ นี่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 เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออกเบิ้ง เออ ยังไงโอ้งามอีกโอเคได้นั่น โอเคนะคะ อ่ะเบเบตุยเบเบตุย เบเบตุยเบเบตุยมา ตุยได้ขาใหญ่ได้หัน ขาใหญ่ขาใหญ่ ขาตุยตุปุ หัน ขาตุย
โอ้ยังสิมีตัวน้อยมา
โอ้ยมีลูกพร้อม มีลูกออกมาติดพร้อม โอ้คันอีกสองมือมาพอดีอุ้มตุ่ม นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเบิ้งเด้อจ้านี่เอาออกให้เบิ้งนี่จ้า บุหรี่แดงนะคะ นี่จ้าฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนนี่เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดอยู่หั่นแหละพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขณะนี้ฝนตกแรงนะคะ แต่ว่าเฮ็ดก็ยังได้ไปเรื่อยๆอยู่ก็เลยบ่ฟ้าวกลับ <laughs> <laughs> แต่ว่าแกจะจะจะเริ่มเดินออกป่าแล้วล่ะเพราะว่ามาได้สามชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวสิไปสรุปผลให้เบิ่งพี่น้อง ก็ได้กระตาหนึ่งอยู่เด้อจ้า แดงๆนี่ไม่เอานะคะ เอาตัวดำดำ <laughs> เอาตัวดำดำอ่าโอ้ โทรศัพท์เพื่อน คือสิมาถามว่าห่วยสองพ่อเมียนี่ ไปเก็บเห็ดนี่ได้บ่หนนะ จ้า ดอกพอดีงามพอดีกินนะ
ตัวนี้ขาซี่งามตัวนี้ขาซี่
เออพอดีกินหั่นแหละเบิ้งเบิ้ง
งามอยู่อาถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
เห็นไหม นี่
อืม
นี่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 เห็นบ่ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เออเพราะมันอยู่
เห็นบ่สรุปก็คือได้เห็ดแซบประมาณ ประมาณยี่สิบดอกก็สิได้เนาะปลาเนาะเพราะว่ามันเป็นนั่น นางกระดอกบ่ใหญ่ปานใดกระดอก ดอก ดอกพอดีพอดี ดอกพอดีกิน ดอกพอดีงาม ดอก ดอกตุปุติปิซ้ำนี่ล่ะ ดอกน้อยๆ ก็มีหลายจังซี่นะ จังซี่เนาะ จังซี่ นี่ แต่ว่าเห็ดร่มนี่มีเยอะจริงๆนี่ มีเยอะจริง ๆ แต่ว่าเราบ่ได้เก็บ เพราะว่า บ่ได้มาอั่นโฟกัสดอกอั่น คุณแมนเห็ดคุณแมนปานใด